ถ้าคุณรู้สึกว่าโลกทั้งใบไปไกลหมดแล้ว แต่คุณยังยืนอยู่ที่เดิม ฟังตรงนี้ก่อน อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับ เคยไหม เปิดโซเชียลแล้วรู้สึกว่าทุกคนมีทางของตัวเองหมดแล้ว บางคนสำเร็จ บางคนมีครอบครัว บางคนรู้ว่าตัวเองจะไปไหน แต่คุณยังยืนงงๆอยู่ตรงที่เดิม ผมอยากเล่าเรื่องหนึ่งให้คุณฟัง ที่นอร์เวย์มีนักเดินเขาคนหนึ่ง เขามีชื่อเสียงในกลุ่มเพราะว่าเขาเดินช้าที่สุด ช้าจนหลายคนไม่อยากเดินด้วย เพราะคิดว่าเสียเวลา แต่เรื่องแปลกคือทุกครั้งที่มีคนหลงป่าหรือเดินออกนอกเส้นทาง คนที่เดินช้าที่สุดกลับเป็นคนเดียวที่ยังรู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหน เขาเคยพูดไว้ว่า ผมไม่ได้เดินช้า ผมแค่เดินตามตัวเองทันตลอด เลยรู้ว่าอยู่ตรงไหน ชีวิตเราก็เหมือนกันครับ สังคมชอบสอนให้เรารีบ รีบสำเร็จ รีบชนะ รีบหาคำตอบ แต่ไม่ค่อยมีใครเลยที่บอกเราว่าการรีบมากเกินไปอาจทำให้เราหลงทาง ถ้าวันนี้คุณยังไปไม่ถึงไหน อย่าเพิ่งตัดสินตัวเอง บางทีคุณยังไม่ได้แพ้ ขอแค่คุณยังไม่หลง และคนที่ไม่หลงทาง สุดท้ายมักจะไปถึงในแบบที่เป็นตัวของคุณเองมากที่สุด ผมอยากบอกคุณว่า บางทีคุณอาจจะไม่ได้ต้องรีบมากขนาดนั้น ขอแค่คุณยังค่อยๆ เดินไปช้าๆ ในทางที่ถูกต้องอย่างสม่ำเสมอ โดยที่ยังรู้ตัวเองว่าคุณอยู่ตรงไหน ระหว่างทางที่คุณกำลังเดินไป แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป